สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรานับท่าดิบ One way ticket นะคะ จากท่าจากทีมเกาหลีนะคะ เกาหลีสาวเกาหลีค่ะ 4 8 32 จังหวะ เราจะนับไปที่ 1 ก่อนนะคะขาขวาค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 8ที่ 2 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 ไปที่ 3 ย่ำหน้าย่ำหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวเราจะกลับหลังหันไปนะคะ 1 2 3 4 ขึ้นแตะ 5 6 7 8 จบที่นี้เราก็เริ่มที่นี้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 ไปที่ 2 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 ไปที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ทิศนี้ไปที่ 1 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 ไปที่ 2 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 ไปที่ 3 ย่ำหน้าย่ำหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปที่นี้เลยค่ะ ไปที่ 1 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 ไปที่ 2 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 ไปที่ 3 ย่ำหน้าย่ำหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมดครบ 4 ทิศแล้ว 32 จังหวะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเพลงดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไลน์แดนครูนีนี่ขอบคุณค่ะ